สวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับผม มื้อนี้ครับพบพ้อกับ บ่าวนิวนะครับผมหรือบ่าวมุกดาหารนะครับผมนิวสายดันเนาะนะครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังว่าติพี่น้องคิดอยากนะครับผม ก้อยหมู นะครับผมก้อยหมูมะนาวเนาะทุกคนครับก่อนอื่นนะครับผมก็ใส่เกลือลงไปก่อนเนาะนะครับผม ใส่เกลือลงไปก่อนนิดนึงนะครับ อย่าใส่หลาย เข้มนะครับ ตามด้วยกระเทียม นะครับ กระเทียมนี่ก็ สับๆหั่นๆจักหน่อยนะครับผมตามด้วยกระเทียมเนาะนะครับผม แล้วเราก็มาตามด้วย ข้าวคั่วครับพี่น้อง เราสิใส่ข้าวคั่วหรือว่าพริกป่นลงก่อนก็ได้ครับแล้วแต่ สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้องนะครับผม คิดอยากนะครับออกกะมาพี่น้องนะครับผมใส่ลงไปเลยข้าวคั่วนะครับ ให้มันหอมๆนะครับ ใส่ตามชอบเลยนะครับผมพี่น้อง ตามมักเลย ตามด้วยผงชูนะครับ ผงนัวบ้านเฮาใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย นะครับ ตามด้วยหมักพริกป่นนะครับ ใส่หลายมันก็สิเผ็ดนะครับบ่ต้องใส่หลายก็ได้เพราะว่าเราสิไปกินกับลูกโดดเนาะ พริกนี่เผ็ดขนาดเลยครับยายเราใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับบีบลงไปเลยครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าก้อยหมูมะนาวพี่น้องนะครับก้อยมะนาวนะครับผม ก้อยส้มบ้านเฮานั่นเองเนาะ บีบลงไปเลยครับมะนาว หลายบักนาวผู้นั้นผู้นี้เอามาฝากแน่นะครับผม เพื่อนบ้านเอามาฝากนะครับ เฮาก็สิ โคเล่โคเล่นะครับ ผมก็สิใส่ถุงมือครับขออนุญาตคนนะครับพี่น้อง นี่ครับ คนไปเลย คนให้มันเข้ากันนะครับผม ขออนุญาตคนนะ <laughs> เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้องครับผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดกินก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเองก็ โดนๆกินเทื่อครับบ่ได้กินดู๋เพราะว่าผมเองบ่กินเนื้อวัวเนาะนะครับผมเนื้อวัวผมไม่แตะแล้วนะครับผม นะครับ แล้วก็มาซิมเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ซิมเบิ่งซะก่อนเนาะว่ารสชาติมันพอดีบ่ รสชาติพอดีนะครับ รสชาติพอดีแล้ว แล้วก็ใส่นะครับต้นหอมผักชีนี่ครับโรยลงไป นี่ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเรากะใส่ลูกโดดลงไปนะครับ กะไปนั่งกินกันเนาะพี่น้องนะครับผม เฮ็ดง่ายๆนะครับผม พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อนะครับ ทุกคนครับ ก้อยส้มนะครับ หรือว่าก้อยหมูบักนาวนั่นเอง แซ่บ